กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนสมาชิกนะครับ Facebook นะครับร้านฝางการดับเพลิงเจ้าเก่านะครับวันนี้ก็วันที่ 30 มีนาคม 2563 นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวสินค้านะครับ สินค้าความปลอดภัยนะครับของทางร้านนะครับสินค้าทางร้านทางนี้ก็จะนำมาเสนอเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ ดับเพลิงนะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่ของใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นของมือสองสภาพดีนะครับ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 90% นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอมาแนะนำถังดับเพลิงนะครับ ตัวนี้นะครับ ขายดีนะครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ ก็จะเป็นถังดับเพลิงสภาพดีนะครับ เป็นชนิดติดรถยนต์นะครับ ชนิด 2.2 ปอนด์นะครับ ตัวนี้ครับ 2.2 ปอนด์นะครับ สามารถติดในรถยนต์หรือว่าเป็นรถบิ๊กไบค์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ได้ทุกอย่างครับ รถบรรทุกรถ สถานประกอบการต่างๆ หรือว่าทุกๆอย่างนะครับ ที่มีเชื้อเพลิงน้ำมันนะครับ หรือว่าจะเป็นแก๊สนะครับ โฟล์คลิฟต์นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ติดไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ คือว่า จะใช้ในการ ดับเพลิงขั้นต้นเท่านั้นนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นตัว ถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งเหมือนกันนะครับ จะเป็นขนาด 5 ปอนด์นะครับถังดับเพลิงนะครับ สามารถดับไฟประเภทไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวท่านลองมาดูนะครับ ดูนะครับฉลากข้างหน้าของถังดับเพลิงมันจะมีบอกไว้นะครับเนี่ยครับ ไฟประเภท A B และ C นะครับ A ก็คือว่าขยะทั่วๆไปนะครับ เวลาเกิดเพลิงไหม้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีเถ้าถ่านทิ้งไว้ใช่ไหมครับ ตัว A นะครับ สีเขียวนี่นะครับ ก็อย่างเช่นพวกไม้กระดาษ พลาสติกยางนะครับ อะไรก็ได้นะครับที่มันเวลามันถูกเผาไหม้ปุ๊บมันจะมีเถ้าถ่านทิ้งไว้เขาเรียกว่าไฟประเภท A นะครับ แล้วก็ไฟประเภท A สามารถใช้น้ำดับได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ผงเคมีแห้งเนี่ย มันอาจจะดับนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นไฟประเภท A เนี่ยมันจะปะทุซ้ำขึ้นมานะครับ คือว่าส่วนใหญ่นี่เขาจะไม่ค่อยใช้ถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งในการดับไฟคลาส A กันนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้น้ำนะครับ แล้วก็ ตัวคลาส B นะครับคลาส B ก็จะเป็นพวกน้ำมันแก๊สนะครับ ปิโตรเลียมนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ ดับได้นะครับ ดับได้ดีเลยนะครับ พวกน้ำมันแก๊สนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว electric นะครับ electric ก็จะเป็นตัวการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร หรือว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ สามารถดับได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะทำให้เปื้อนครับทำให้ฟุ้งกระจายนะครับ อาจจะเกิดการสกปรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ เหมือนกันนะครับทุกขนาดนะครับ ดับได้เหมือนกันนะครับ ดับได้คลาส A B และ C นะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้ก็จะมีขานะครับตัวขนาด 2.2 ปอนด์นะครับ จะมีขาข้างหลังนะเราสามารถยึดติดไว้ถ้าท่านไหนนะครับมีรถเก๋งนะครับ คือว่าเราสามารถเอาไว้ ติดกับกระโปรงด้านหลังได้จะนอนติดอย่างนี้ก็ได้นะครับ นอนก็ได้นะครับหรือว่าตั้งก็ได้นะครับหรือว่าติด เสาเก๋งก็ได้ครับประมาณนี้ครับ ติดเสาเก๋งสมมติว่าตัวนี้เป็นเสาเก๋งใช่ไหมครับ เจาะยึดเลยง่ายๆเลยครับ เรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ตัวยึดนะครับตัวยึดด้านหลังนะครับยึดแขวนถังดับเพลิงไว้นะครับเหมือนถังใหญ่เลยนะครับขนาด5 ปอนด์นะครับกระทัดรัดง่ายๆนะครับ ยกได้ครับยกมือเดียวก็ได้ผู้หญิงยกก็ไม่หนักนะครับเพราะว่ามันแค่ 2.3 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ 2.2 ปอนด์นะครับ ก็ประมาณ1กิโลกรัมนะครับอันนี้ก็เบาขึ้นมาอีก ย้ำนะครับว่าถังดับเพลิงนะครับ ถังดับเพลิงจะสามารถดับเพลิงได้เฉพาะต้นเพลิง หรือว่าเหตุที่เกิดกำลังเกิดขึ้นเท่านั้นนะครับไม่ใช่เวลาลุกลามแล้วก็ใช้ถังดับเพลิงเข้าไปฉีดดับตัวนี้ไม่ดับแน่นอน 1,000,000% นะครับ ตัวชนิดของผงเคมีแห้งนะครับ ลักษณะมันเราบีบออกมาใช่ไหมครับบีบออกมาปุ๊บนะครับ วิธีการใช้ก็ นะครับ มันจะมีสลักนะครับแล้วก็จะมีกระดูกงูนะครับเขาเรียกว่ากระดูกงูนะสายรัด สลักนะครับ วิธีการใช้ก็ ท่านก็สามารถ บิดนะครับบิดที่สลักนะครับสังเกตดีๆนะครับ บิดออกมาเลยนะครับ แล้วก็ ดึงออกมานะครับดึงแรงๆนะครับ ตอนนี้มันก็จะมีสติ๊กเกอร์คั่นไว้อยู่นะครับ ดึงออกมาสมมติว่าดึงออกมาแล้วนะครับให้ท่านชี้ไปที่ฐานไฟนะครับหรือว่าที่เพลิงกำลังลุกไหม้นะครับ แล้วก็สังเกตว่าปากกระบอกฉีดนะครับมันก็จะเป็นรูปกรวยอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถหมุนออกได้นะครับเวลาเติมน้ำยาเข้าไปเติมแรงดันเข้าไปก็เติมตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็จะมี กระบอกฉีดเพื่อเอาไว้ กำหนดทิศทางในการฉีดพ่นนะครับ นะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปผงเคมีมันก็จะ กระจายออกมาตามกระบอกฉีดนะครับก็ให้อยู่ในระยะห่างจากกองไฟประมาณ1 เมตรหรือ1 เมตรครึ่งนะครับถ้าเป็นกระโปรงรถยนต์แนะนำว่าให้เปิดฝากระโปรงก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งเปิด ฝากระโปรงไว้ทันทีอย่าเพิ่งเปิดนะครับให้ใช้ตัวเนี้ยถังดับเพลิงนะครับเอาปากมันเข้าไปที่สมมุติว่านี่เป็น แง้มฝากระโปรงเข้าไปแล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับบีบเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ไล่สายไปสายมานะครับ ถ้าแน่ใจว่า ไฟมัน ไม่น่าจะลุกลามแล้วท่านค่อยๆเปิดฝากระโปรงนะครับ ถ้าเราเปิดทันทีปุ๊บเนี่ยไฟมันอาจจะแบ็คเข้ามาท่านได้นะครับอันตรายนะครับ ก็ถ้าลองศึกษาวิธีการใช้ถังดับเพลิงนะครับ ในการดับไฟที่เกิดจากรถยนต์นะครับที่เกิดจากน้ำมันนะครับได้ใน YouTube นะครับมีหลายคลิปนะครับ ให้ท่านได้ศึกษาได้ดูไว้เป็น guideline นะครับ ครับส่วนราคานะครับราคามือสองนะครับเรา เช็คราคาดูได้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับราคาปกติ ขนาด 2.2 ปอนด์นะครับราคาก็อยู่ที่ ราคาขายปลีกก็อยู่ที่ประมาณ400กว่าบาทนะครับ มือสองแล้วเราขายเพียง ราคาที่350 บาทเท่านั้นนะครับ350 บาทนะครับรับประกันนะครับรับประกัน แรงดันนะครับถ้าแรงดันเกจตกนะครับ เอามาเปลี่ยนให้เลยนะครับภายใน1ปีนะครับเปลี่ยนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สังเกตว่าถ้า แรงดัน pressure นะครับของถังดับเพลิง ปกติจะอยู่ที่ ในตรงนี้นะครับลูกศรสีเขียวนะครับ นี่นะครับไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตดูนะครับ ลูกศรก็จะอยู่ที่สีเขียวนะครับอันนี้เป็นลักษณะของการใช้งานนะครับแรงดันปกติพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ สังเกตดูได้มันจะอยู่ที่195 psi นะครับ แต่ถ้ามันตกไปทางซ้ายนะครับหรือว่าในตำแหน่งศูนย์เอามาเปลี่ยนได้เลยนะครับรับประกัน1ปีนะครับ ตัวผงน้ำยาดับเพลิงและแรงดันนะครับ อะไรเสียเกจชำรุดนะครับ เรามีเปลี่ยนให้ท่านนะครับ แต่ถ้าอยู่ในระยะเวลารับประกันเปลี่ยนให้ฟรีทุกอย่างนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยนะครับ รับประกัน1ปีนะครับย้ำนะครับมือ2นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วน5ปอนด์นะครับราคาขายปลีกนะครับ ขายปลีกทั่วไปนะครับ ตามเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตนะครับก็ขายกันอยู่ถังใหม่อยู่ที่ ราคาก็ประมาณ600กว่าบาทนะครับ600กว่าบาท แต่มือสองนะครับสภาพดีสภาพเยี่ยม 90% นะครับ เราขายอยู่ที่ เพียง450 บาทเท่านั้นครับ เนี่ยนะครับถ้าท่านให้ส่งไปทางบ้านท่านนะครับส่งทางโลจิสติกนะครับ ขนส่งเอกชนนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในเรื่องของค่าขนส่งนะครับค่าขนส่งเราจะคิดอยู่ที่ กล่องละ50 บาทนะครับ50 บาทนะ ค่าขนส่งนะครับถูกๆนะครับก็สนใจนะครับทักมานะครับทักมาโทรมาหรือว่า คุยทางแชทก็ได้นะครับช่วงนี้ก็ ไม่ควรที่จะต้อง <laughs> ติดต่อกันโดยตรงนะครับ ก็ย้ำเลยนะครับ ขอฝากช่วงนี้ก็ต้องระวังระวังกันหน่อยนะครับ ในเรื่องของโรคระบาดนะครับ ก็ถ้าจะสั่งก็สั่งทางออนไลน์จะดีที่สุดนะครับ ช่วงนี้นะครับ เราส่งจริงนะครับ ตอนนี้สินค้าของเราก็ มีอยู่พอใช้ได้นะอันนี้เป็น demo นะแล้วตอนนี้ก็จะมีชุดหนึ่งนะครับ เนี่ยชุดหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ ฝากทาง เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ลุงป้าน้าอานะครับ สนใจในเรื่องของความปลอดภัยเบื้องต้นนะครับลอง ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะยินดีบริการนะครับ จัดส่งให้ถึงบ้านท่านนะครับ โอเคนะครับสำหรับ วันนี้นะครับทางร้านฝางการดับเพลิงนะครับ ในตัวแทนของ ร้านฝางการดับเพลิงก็ขอ จบคลิปในการรีวิวสินค้าเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรมานำเสนอก็ จะนำมานำเสนอผ่านคลิปวิดีโออีกทีนะครับ หรือว่าเป็นรูปภาพนะครับ ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ